จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็นักวิจัยทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะได้มีการสอนใช้แอปพลิเคชันเพื่อทำแผนที่ให้กับเกษตรกรที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของสภาวะอากาศแล้วก็ช่วงของวิกฤตปัญหาหมอกควันด้วยค่ะ นายนเรศแสงวิเศษนักวิจัยอาวุโสศูนย์เพื่อความเป็นเลิศด้านผังเมืองและนโยบายสาธารณะสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมกับทีมงานนะคะสอนเกษตรกรตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในการติดตั้งการใช้งานทำแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือในการทำแผนที่เพื่อให้การทำงานของชาวบ้านนั้นง่ายขึ้นในการสื่อสารนะคะผ่านเรื่องราวทางแผนที่คือจะมีการใช้แผนที่ค่ะในการเล่าเรื่องในพื้นที่ที่จะทำการพัฒนาสิ่งที่จำเป็นก็คือแผนที่และพิกัดในการอ่านแผนที่แอปพลิเคชันนะคะที่นำมาใช้ก็จะมีสองตัวด้วยกันค่ะตัวแรกเป็นแอปพลิเคชัน Andy จี พี เอส และแอปพลิเคชัน Ring ซึ่งมีความสัมพันธ์กันแล้วก็สองตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกันได้โดยให้เกษตรกรค่ะจัดการทำแผนที่พื้นที่การเกษตรของตนเองในการทำแนวกั้นไฟซึ่งสามารถวัดระยะได้นะคะว่าแนวกั้นไฟที่ทำวัดระยะนี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่และขอบเขตทำแนวกั้นไฟมีกี่ไร่สามารถป้องกันพื้นที่ได้เท่าไหร่ค่ะ
และแอปพลิเคชันนี้นะครับจะขึ้นตรงกับเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ต้องการที่จะรู้พิกัดของพื้นที่แปลงของเกษตรกรก็สามารถเช็คได้จากแอปพลิเคชัน ในการคำนวณและบันทึกออกมา ส่งรูปแผนที่ให้กับเกษตรจังหวัดได้เลย ในการอ้างอิงขึ้นทะเบียนเกษตรกรและสามารถระบุเป็นชื่อพืชที่ปลูก ซึ่งมีการดำเนินการทั้งหมด ยี่สิบสาม อำเภอ เป็นพื้นที่ต้นแบบนำเกษตรกรมาเรียนรู้และนำไปขยายผลให้กับเกษตรกรรายอื่นๆในชุมชน เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะอากาศและการแก้ไขปัญหาหมอกควันในการกำจัดวัชพืช หรือว่าทราบพิกัดที่ชัดเจนรวดเร็วทำให้สามารถรู้พื้นที่ชัดเจนและเข้าควบคุมพื้นที่ได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็น